containershowcase รีวิว พามาชมไอเดียร้านค้า ร้านกาแฟสำเร็จรูป ตอบโจทย์ผู้กำลังสนใจต่อยอดธุรกิจ ประหยัดเวลาในการก่อสร้าง ในงบไม่บานปลาย ใช้เวลาติดตั้งไม่นาน คลิปนี้เป็นตู้ร้านกาแฟในพื้นที่ 36 ตารางเมตร มีการดีไซน์กระจกเต็มบาน เพื่อให้ร้านดูโปร่ง โล่ง รู้สึกไม่อึดอัด พร้อมประตูบานสไลด์ ง่ายต่อการใช้งาน โครงสร้างทนทานแน่นอน เพราะเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม ยกย้ายได้ ผนังและหลังคาเราเลือกใช้ไอโซวอลเกรด A กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟ ดูแลง่าย พื้นปูด้วยกระเบื้องยางลายไม้ มาในโทนสีน้ำตาลคลาสสิก ช่วยเสริมบรรยากาศภายในร้านให้ดูอบอุ่นมากขึ้น ระบบไฟฟ้าและพัดลมดูดอากาศสามารถระบุตำแหน่งได้ตามความต้องการเลย สนใจติดต่อร้านค้า ร้านกาแฟสำเร็จรูปที่เบอร์ 089-999-5345 ขอขอบคุณคุณลูกค้า ร้านกาแฟอินทนิลในปั๊มบางจากตัวเมืองน่าน กาแฟอร่อยๆ ที่มีที่ถ่ายรูปเก๋ๆ ให้เราได้เก็บภาพสวยๆ มาฝากกันค่ะ